มีพอแก่มีพระเอาเข้าพิธีได้นะครับเอาว่างไปประกวดไปได้นะลูกเด้อ
ครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับสัญญาสวัสดีครับ
ใครอยากจะเสริมนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน ₺OFFlCAL นะคะ ตอนนี้มาฮอดเรียบร้อยแล้ว
เอามาเลยเอามาเลยครับดึง
กดเอา
ต่อเอาพี่น้อง
ดึงดึงแหลกดึงแหลกมาดึงแหลกมามาตั้งขึ้นจริงๆผมผมไม่ตั้งก็เพื่อนเลยเอาลากมาลากแหลกมาเลย
กดตัดปั๊บโลดอุ๋งอิ๋งไปไสน้อ
พอมาพอมาเออมันมีแต่ตัวดีๆเหรอ
โอ้ my god
ของของรับของดูแล
เป็นยังไงบ้างเวทีอะ
แม่นป้าด
ออมแอม
จ้ะ
ทำไมเธอสวยจังเลยวัน
เออ
แชร์เพลงให้เพื่อนหรือยังจ๊ะ
แชร์แล้วจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
สวยเนาะคนอิหยังคือผู้งามแท้
พี่น้องคะฝากเพลงให้เด้อจ้าสาวทอผ้าไหมปล่อยแล้วเด้อจ้า
ครับ
ฝากเบิดมือโหลดเห็นไผถือกล่องจั่งซี้ล่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์แชร์หลาย ๆ เทื่อ
เอาเขียนแล้วมาเลยลูก
พี่แซมสวัสดีครับ
หมอรับหมอรับคุณแม่คอยกันหมอเอา
ไปไหน
พี่อ้อนสวัสดีค่ะ
เอาแหละ นี่ละเอาหาลากแหลกมาลากแหลกมามาต่อกันใจเย็นนะลูกใจเย็นนะช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนพี่อยากสู้สู้ร้อยลายอยู่ไหมลากมา
ประทับใจไหมคะ
นะครับตอนนี้อยู่
คิดฮอดสมัยนั้นเนาะค่ะ
ผู้ใดมีของดีสีมากมาก
ขอบคุณค่ะ ซอค่ะซอกุ้งค่ะ
เออเอาเอาลากมาอีกลากมาอีกลากมา
เมื่อวานลืมจ่ายตังค์จ้ะ
สาวทอผ้าไหม
ค่ะกระดาษทิชชู่ห่อหนึ่งน้ำเปล่าห่อหนึ่งเป็นเป็นเจ้าบาทค่ะ
อุ๊ยขึ้นรถขึ้นรถโอ้ย
ที่สิบ้าสุดขนาด
ห้าร้อยสามสิบบาท เออสองพันห้าร้อยสามสิบ
โอ้ยเดี๋ยวหนูยางเดี๋ยวหนูยางไปไหนมันไม่มีเงินหรอก
เพราะอย่าฟ้าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าพี่มานี่ก็ได้พี่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
ที่เป็นผักเนาะ
ทำไมไม่มีใครมานั่งกับเขาเลย
เขาเอาเขาลุมล้อม
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะติดลิขสิทธิ์ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อมา
เขาลุมล้อม คุณลุมล้อมคุณเออ
เออเออเออ
เออเออนี่เดี๋ยวไลฟ์สดเด้อเฮ็ดเด้อ
ไลฟ์สดบอก
บอถ่ายคลิป
ทุกคนรู้ไหมว่าเขาขอขาตั้งกล้องนะ ดูดูดูขาตั้งกล้องแบบ
ไหนครับ ไหนครับ โอ้ย
มันมีอุปกรณ์เสริมเหรอ
ทุกคนดูอุปกรณ์เสริมเลิศไหมล่ะ
เออ เออ คือพร้อมแท้
อุปกรณ์เสริม
เลือดแตก
บอกเขากับอ๋อเบิ่งจะคนรู้ความหมาย
เซลฟี
เขากล่าวว่าอะไร
ถามหมดเชียร์มาก ไปแล้วไปตั้งแต่
ผม
นั่งแก๊ปมา
ก็รุ่นเดียวกันตอนเข้ามาใหม่แต่ก็รุ่นเดียวกันนะ
พี่หมอนอิงสิบย่อมตายเดียวพี่หมอนอิง พี่ออมแอม พี่ก้อยชาลินีอายุเท่ากัน
รุ่นเดียวกันนี่
เดี๋ยว
โอ้ยผม
อายุสาวแปด
แสดงว่าข่อยเฒ่ากว่า
เอ้า
เฒ่า
สาวแปด
ก็รุ่นเดียวกันเลย
แต่ว่าส่วนมากเขาจะ
เรื่องจริง
ชอบแต่กับรุ่นเท่าเดียวกัน
เรื่อง
แต่ว่า
ข้าพเจ้า เรื่องจริง
เอาบัตรประชาชน
เกิดวันที่ 10 กันยายนพศ 2539
โอ้เกิดก่อนผมตั้ง
คือสิคัดมือเห็นหยังเพื่อมันตัวคักแข็งคัดมือเห็นหยังเออแบมือตรงๆบอกมานี่
เกิดวันที่ 10 กันยายนวันอังคาร ปีชวด 2539
เวลา
คัดมือดูสิไหม
เวลา
เป็นน้องเขาอยู่
เวลาด้วย
เวลาตรงปากความจริงก็จิมันจิไปเฮ็ดอันนั้นอันชะนีใส่เดี๋ยวพี่มอนจะ
ไม่แค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าถ้าทำ
เฮ็ดบ่ได้เบิดซิดแล้วเบิดซิดแล้ว พี่หมอนนี่คือเบิดซิดแล้ว
เอาแต่เลขเมื่อกี้นี้อายุประมาณ
นานเห็นบ่ยี่สิบหก
อืมพี่อ้อนเป็นน้องตัวนี้พี่อ้อนเป็นน้องตัวนี้
พี่อ้อนเป็นน้อง
เป็นน้องพี่หมอนอิง
ก็ต้องเรียกพี่หมอนอิง
ใช่เป็นน้องเดือน
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อเลย
ถึงพี่หมอนอิงจะจะจะอายุ 18 ก็ต้องเรียกพี่หมอนอิง
ต้องเรียกพี่เขาทุกคนต้องเรียกพี่อายุหลายคนใดก็ต้อง
อาศัยเขาเอา
แอมแปะตลอดเลย
มันกลายเป็นชื่อไปแล้ว
ใกล้สิฮอดแปดนาทีแล้วอ้าย
เขาเท่าไหร่วันนี้นะคะ
เป็นยังไง
เป็นมือที่บวงสรวงแล้วก็บอก
สัมผัสนะ
แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้อง
ให้เขาเจ้านี่อันนี้
เรียกว่าแม่ เพราะว่า
เออ
หนูเรียกป้ายนิบนว่าป้า
จ้า
ใช่ไหมสบายใจ
แล้วป้ายไม่ได้ผลเนี่ย
วงนี้ไม่ได้พูดเฒ่าๆมาใช่ไหม
เขาอีดีนี่ว่ามันคุณลุง
ฮัลโหลพี่พี่แรงเลย
ใส่อหย่างมามันคือลุงแท้
ออกเลย
ใช่
อ่าอ่ามานะมานะไม่ไม่ขึ้นนะ
แม่หน่อย
มานะ
นี่ไง
ลุงกับแรงอยู่ดิ
ฟ้าขึ้นแท้
มานะนี่ว่านี่นี่ จบเราก็ต้องอาจูว่านี่เป็นลุงมาสมั
เพิ่มเพิ่มเพลงให้อาจูเลยให้อาจูขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยว
เออ
ฉันถามว่าผู้ใด
ตอนนี้ร้องสี่คนครับ
เออหลาย
ให้ป่าโมดขึ้นอีกเพลงหนึ่ง
ก็หนาเอือดครับเนี่ย
อ่ะป่าโมดดูการนี้
หนาเนื้อแห้ง
ปาดนายยื้อว่าสันว่า
หนามั่นครับ ร้อนเนาะ นั่งหยีตายได้อยู่นี่
อันคลิปนี้จะลงตอนที่เปิดเวทีแล้ว
ไม่ได้ อันนี้จะถึงแปดนาทีแล้ว ห้ามติดเวที
ใช่แล้วแหละ
เออ
แล้วค่อยลงตอนนั้นอันที่อันตอนบอสโจเปิด
หน้าเวทีคือเห็นหมดเลยก็คือหลักฐาน
แต่เวทีแบบสอนเวที
วันนี้
เหมือนแบบ feel คอนเสิร์ตเนาะ
แป๊บเดียวได้สามหมื่นแล้วใช่ไหมสองหมื่น
ร้านแตกแน่ๆพี่อมแอม
ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงเองนะคะอ่ะ
พี่แอมร้านแตกแน่ๆร้านแตกแน่ๆวันนี้ไงก็แตกแน่
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
สวัสดีพี่อมแอมครับ
ต้อง
มีคนถามหาพี่อมแอมด้วย
ต้อง ฝากนะครับฝาก
คลิปสุดท้ายของชีวิต
สำหรับคลิปนี้ก็กลับไปนอนอยู่บ้านสบายใจพี่น้องครับผม ขอบคุณหนึ่งล้านวิวครับผม
แต่ว่าบ่มีประโยชน์หยังเลยเนี่ย
วันนี้เพลง
ดังซื่อ
ดังก็คือดังนะครับ
วันนี้
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปสนิทครับ
ประมาณล้านซับสามร้อยวันนี้เล็ก
สามร้อยสามร้อยคนเล็ก
สาวน้อยลำเพลินเล็กคอร์ด
สาวน้อยอินดี้ลำเพลินเรคคอร์ด
กดแชร์ฝากดันซอยบี
บอสตีด
พี่ถ้าถึงไปที่ลูกหนูก็จะเป็นตังแบนเจ็ดวัน
อะไรนะ
แบนเจ็ดวัน
หนูทำอะไรอ่ะ มีคนถือพัดลมให้ด้วย
คนไทยอยู่แล้ว
ก็ตาหักตลกแถวโอ้แต่ตะย้อนลงน้ำวีลงน้ำเลยตัวน้อยไหม
พูดถึงเจ้าหน้าที่เลย
พูดอะผมไม่จะพูดไม่ลงไม่ลุงผมมีผู้เฒ่าจะคนในนี่สาวหน่อย
เอามาให้มีผู้เฒ่าบ่นึกว่าเป็นปู
มีของนั่งแล้วตอนนี้นะ
มีแต่ปูบ่
มีแต่ปู
มีแต่ปูมีแต่หยังผู้ใดผู้ใดว่าสาวหน่อยมีแต่ผู้เฒ่า
อีหลีล่ะครับแม่นความเขาเจ้า